สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวหลานแท้ๆนะครับของทางหมอลำสาวเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หลานแท้ๆหมอลำสาว ตัดพ้อแบบนี้ หลังมีข่าวจะโดนฟ้องเอาที่ดินคืน ลั่นเงินมันคมจริงๆป๊าดพี่น้องแม่นมีประเด็นนี้อย่างน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ หลังจากมีกระแสข่าวนะครับว่าคุณยายท่านหนึ่งแล้วกันพี่น้องยายทวดท่านหนึ่งนะครับสีมีการฟ้องเอาที่ดินมรดกคืนจากหลานนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้ไปเอ่ยชื่อหรือว่าระบุถึงผู้ใดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ เพราะว่าทางเพจบำบัดความเผือก วี หนึ่ง เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ โพสต์ว่า อะไรนะ จะฟ้องเอาที่ดินคืนจากหลาน เฮ้ย นี่มันครอบครัวอะไรเนี่ย แยกแยะไม่เป็นสุดๆ สงสารเด็กนะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในเพจนะครับบำบัดความเผือกนะครับ เพิ่นอ่า เอฟ ซี ท่านแรกบอกว่า ฟ้องเอาคืนด้วยสาเหตุอะไรล่ะ มันต้องมีเหตุ ถ้าไม่มีเหตุจะไปฟ้องคืนก็ยากนะ คนอยากได้คืนต้องหาหลักฐานมาสู้นะครับ เพจบำบัดความเผือกก็เลยบอกว่าใช่ มันไม่ใช่อยากจะฟ้องก็ฟ้องสภาพนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็เลยบอกว่า คงแค้นอับอายขายหน้าที่หลานมาขึ้นรับเชิญวงโตเกียวมิวสิกแน่ๆนะครับตกมสนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางน้องเคสนะครับเพิ่นก็เลยได้มีการออกมาโพสต์พี่น้อง แต่ว่าต้องบอกก่อนเด้อว่าทางน้องเคสนะครับ ซึ่งเป็นหลานของทางคุณพอพอนะครับ เพิ่นก็บ่ได้โพสต์เรื่องที่ดินหรือว่าเรื่องฟ้องนะครับ เพิ่นโพสต์ตัดพ้อเรื่องเงินแบบนี้ครับนะครับ ผ่านเพจนะครับของทางน้องเคสชาแนลนะครับ น้องเคสโพสต์ว่า เงินไม่สามารถเปลี่ยนคนได้ แต่เงินสามารถทำให้เห็นนิสัยที่แท้จริงของคนคนหนึ่งได้ เงินเป็นกระดาษที่คมที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี นะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเคสนะครับ ซึ่งน้องเคสก็คอมเมนต์ต่อว่า สาธุเด้ออย่าให้ผู้ขาบาปนะครับ เอฟ ซี ก็เลยมาคอมเมนต์ให้กำลังใจบอกว่าบ่บาปดอกลานะครับ เราพูดถูกต้องแล้ว คนที่บาปคือคนที่เว้าบ่ซื่อสัตย์กับเฮา ผู้ใหญ่บางคนหาว่าเด็กบาป แต่ลืมตัวเองนะครับ แต่ลืมดูตัวเองกับบาปคือกันนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่า เราเลี้ยงดูผู้มีพระคุณปู่ย่าตายายแล้ว เราทำดีที่สุดแล้ว อะไรจะเกิดก็ปล่อย เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ คอมเมนต์บอกว่า เงินความริษยานะครับ ความริษยาเห็นแก่ตัวตัดได้ทุกอย่างแม้กระทั่งสายเลือดนะครับก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ เอฟ ซี บางท่านบางคนนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ ทางน้องเคสเพิ่นก็ออกมาโพสต์ตัดพ้อเรื่องเงินของเพิ่นซื่อๆประมาณนี้เนาะครับก็บ่รู้ว่าสิเกี่ยวกันกับที่มีกระแสข่าวหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ